สวัสดีค่ะแม่จอยค่
จ้าหวัดดี
สวัสดีค
ะ
ค่ะลูกจ้าจ้าอยู่ดีมีแห้งเด้
รับแม่จอยครับ สวัสดีครับ อ่ะ
อ
ค่ะ มาตามแนวทางกับแม่จอยค่ะ เป็นคลิปแรกและเป็นโค้งสุดท้ายนำเนาะคุณแม่เนาะ
จ้าจ้า
ครับผมสุดท้าย
ของงวดวันที่หนึ่งตุลาคม 2567 ค่ะ
ครับมาตามมาโตเด็ดๆดีๆแข็งๆ
ค่ะ
กับคุณแม่เนาะครับเนาะมื้อนี้
จ้า
ค่ะ เป็นจังไดความฝันเว้าสู่ฟังหน่อยคุณแม่
โอ้ยแม่ฝันเห็นแม่ผู้เราเสียชีวิตนั่นล่ะลูกกับน้าสาวน้าสาวก็เสียไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
ตายเลยโอ้
อ่ะบ่เป็นหยังคุณแม่
อันเพิ่นเสียชีวิตไล่ๆกันนั่นล่ะ
ครับ ครับ
อืม
จ้ะบาดนี้เพิ่นละนั่งเคี่ยวหมาก อันอันที่แรกนั่นที่แรกให้แม่ฝันว่าสิก่อนอันบอกความฝันตัวนี้ก่อนก็ได้เนาะ
ค่ะ
ว่า
จั่งจั่งใดคุณแม่
แม่ฝันว่าแม่อีหยังมาติดพี่แม่
ติดไสล่ะคุณแม่
อืม
ติดแขนแม่พี่คือหนอนนี่
เออ
ก็คือจังบ่แม่นหนอนมันไปกักษาเจ็บมันดูดแม่นี่แม่ทั้งเจ็บทั้งคัน
โอ
อืม้
แม่ก็เอามีดหูดออกหอกหูดแม่ย่านทั้งย่านทั้งมันก็เจ็บทั้งก็คัน
โอ
อืม้
บัดนี้ แม่ก็เลยย่างมาเฮือนว่ามันขูดออกเบิดแล้วแม่ย่างมาแล้วแวะไปหาแม่ไปหาแม่แม่แล้วเสียชีวิตแล้วล่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ไปเห็นเพิ่นนั่งเขี่ยวหมากแม่ว่าเขี่ยวหมากนำแน่แม่ว่าแม่โจ้ให้เขี่ยวหมากนำแน่อันแม่เขี่ยวหมากนำแน่แม่ว่าจั่งซี้
อืม
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็นั่งสองคนเพิ่นคุยกันเพิ่นก็เดขันหมากมาให้แม่สิเพิ่นบ่หันหน้ามาเด้ลูก
ค่ะ
แม่ก็เขี่ยวหมากเอ๊ะแม่คือบ่เว้านำน้อก็นั่งคิดเนาะลูกเนาะ
ครับ
ค่ะ
บัดนี้เขี่ยวหมากโดนเติบแม่ก็ว่า แม่แม่โตเมื่อก่อนเด้อแม่ว่าแม่เอิ้นน้าสาวมักเอิ้นแม่โตนะ
อืม ค่ะ
บัดนี้เมื่อก็เมื่อตัวเพิ่นว่าเพิ่นว่าแม่
ค่ะ
เออ อันนี้แม่ก็มาเฮือนมาเฮือนบ่มาเห็นผัว แม่ให้ให้รอบนี้อ้าวมาหยังอีกล่ะแม่ว่ารอบว่างหันแม่บ่ได้หายดิรอบนี้แม่สูนแห้งได้อีหยังก็บ่หยังด่าเรานะ
ค่ะ
นั่งก้มหน้าเงยขึ้นก็ยิ้มใส่แม่ซื่อๆ
อืม
แม่แฮงมึนแห้งว่ามันเยาะเย้ยแม่ก็วางสิเนาะเครียดแห้งมึนมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งหูเมื่อขึ้นมาโอ้ยแม่จนเมื่อยแม่ด่าคักหลายลูก
ค่ะ
แม่ด่าโดนคักหลายด่าเบียดด่ามันหลอกเด้
อืม ค่ะ
อื้อแม่ว่ามาหยังดูได้แท้แม่วางสิ
อืม
มันก็บ่ปาก มันก็แม่ก็เข้ามาในเรือนเหมือนแฮงเหมือนด่าจนบ่ยั้งอิหยังเลยเดะแต่บ่ได้ด่าอันนั้นทางอันนี้ด่าแต่เราผู้เดียว
อืม ค่ะ
บัดนี้แม่ก็อ้าวคือเป็นจั่งซี้น้อแม่ว่า
ค่ะเว้าเสียงดังเลยคุณแม่
แม่ก็เลยว่ามันคือเป็นจั่งซี้น้อแม่ว่า มันสิเป็นหยังมันสิมีศูนย์อยู่บ่แม่ก็ว่าเนาะ
ค่ะ
บัดนี้แม่ก็ตีเลขออกมาให้หมู่เพิ่นนั่นล่ะลูก
ค่ะ
ตีเลขออกมาแม่ให้ไป แม่แม่แม่ตีไว้หั่นศูนย์เก้าสาม
093
แม่สิให้ในคลิปนี้เนาะก็คือ 093
แม่นศูนย์เก้าสามเลขฝันเด้นี่เลขฝันเด้อตัวนี้เด้อ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ แม่เพิ่นมามาเก้ากับสี่ กับสี่เอ่อกับสี่สองก็อย่าลืมเด้อ
คุณแม่สิให้ตัวใดในความฝัน
แม่ให้ไปนี่เก้าโอ้ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
แม่น
เลขที่คุณแม่สิให้เลขสามตัวเนาะ
แม่นแม่น
สองตัวล่ะ
สองตัวนั่นแม่ว่าให้เพิ่นไปจัดเอา
อืมตัดจากศูนย์เก้าสาม
แม่นให้เพิ่นจัดเอาซะลูกให้เพิ่นหมุน
อืม
ศูนย์เก้า
ค่ะ
เอา
ครับ
บัดนี้แม่ก็เลยว่ามามักเลขสี่เนาะ
ค่ะ
แม่นั่นแม่เพิ่นมักสี่สอง
สี่สอง
สี่สอง
เออ
ค่ะ
บัดนี้ แม่ให้มื้อนั้นมื้อวันพระแม่ก็จุดธูปบัด
ค่ะ
ครับ
โอ้ยจั่งแม่นแม่ดีใจหลาย
อืม
แม่แม่บ่ทันเว้าได้ว่าเลขตัวใดตัวใดเนาะ
ครับ
ตัวแม่มักแม่ก็เว้าไปเบิดบอกเบิดหม้องใดใดของแม่บอกเบิดทั้งในเรือนแม่
ค่ะ ก็คือเว้าของรักษา
แม่น
อืม
บาดนี้จุดธูปมาลูกเอ้ยแม่ก็นั่งสวดมนต์แม่ทำวัดอยู่เรือน
ค่ะ
บ่มีหมู่ไปวัด แม่ทำวัดไปทำวัดไป บาดนี้ แม่ทำวัดไปแม่ก็เจือกตาไปเบิ่งเลขเก้าขึ้นมาแม่ดีใจ
อืม
บาดนี้ แม่ก็ว่าในใจแม่ขอให้มีสามแม่ว่าขอให้มีสามมันก็ใหม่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 ลงมาอีกมีสามอีหลีลูก
อืม
บาดนี้ฮะอีกตัวสุดท้ายมันจะเป็นหยังหนอมาขอภาวนาให้เป็นศูนย์เด้อให้เป็นศูนย์เป็นศูนย์เป็นศูนย์แม่ว่า
ค่ะ
ลูกเอ้ยถูกออกมามันเป็นศูนย์ไอ้แม่น
โอ้
เก้าสามศูนย์
เข้ากับเลข
บัดนี้เข้ากับเลขฝัน
อืมตรงกันเป๊ะ
อืม
ตรงเป๊ะ
อืม ค่ะ
ตรงเป๊ะเลย แม่จุดมือวันวันศีลที่ผ่านมานี่
ค่ะ
เลยบัดนี้โอ้ยแม่สั่นออกมา มาหาลูกเท้าเท้าเอาโทรศัพท์มาแม่จะถ่ายรูปไว้ให้แม่วางจี้
ค่ะ
มันก็เอาแลนออกไปให้มันก็ลูกทูบแตกแตกออกเป็นเสียงเลย แตกแตกพาจังสีเลยเด้อลูกเด้อ
อืม
อืม
คือเขาฟาพื้นมันมันมันบ่ได้แตกคืองวดนั้นงวดนั้นมัน
อ๋อ ค่ะ
ครับ
มันสิพาลงถึงนี่เนาะ
ค่ะ
งวดนี้มันพาเลยพากลางเลยแม่น
ผ่าตรงกลาง งวดก่อนมันผ่าทางหลัง
แม่น
ค่ะ
งวดนี้พากลางเลยลูกนี่มันเป็นเหล่าเหล่า
อืมเอามาเบิ่งเบิ่งคุณแม่
เอานี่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 
อ่ะมาโซ่เนี่ยคุณ
อืม
นี่
ค่ะ
แม่อ่ะ
นี่นี่นี่ลูกนี่
เดี๋ยวกันเด้อนิ่งๆเด้อค่ะคุณแม่เด้อ
ถูกคุณแม่เนาะ
อืมอืมอืมเอาลูกเอา
นิ่งๆเด้อค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเห็นบ่คะ
ทูบแตกเด้อบอกคุณแม่ว่าทูบแตก
เด้อค่ะ ค่ะ เก้าสามศูนย์เนาะค่ะ
จ้ะ
ถูกแตก ท่านผู้ชมเห็นเนาะค่ะหลังเด็กเก่า
ค่ะ
อ่ะคุณแม่หน้าจอดับ
หลังเด็กเก่า หน้าจอดับค่ะ คุณแม่
จอดับคุณแม่
โอ้ย
ค่ะ
อ่ะ
มัน
หน้าจอคุณแม่ดับ เดี๋ยวรอรอสักครู่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวให้เบิ่งเลขถูกคุณแม่อ่ะ
มันมืด แม่สวนมนต์แม่บ่ได้เปิดไฟ
อืมอ่ะ เอาทีละคนเนาะค่ะ ให้บ่าวทองพูนเบิ่งก่อนค่ะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวคุณแม่เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเนาะขยายภาพครับอ่านี่เลขคุณแม่เก้าสามศูนย์
เอาเอาลูกเอา ค่ะ
เลขถูกครับผมแตกพร้อมมาสั่น
แตกเครื่องออกไปเลย
เห็นห้อยแตกบ่คุณนะเห็นห้อยแตกบ่ท่านผู้ชม แตกพาเลยครับ
แตกอีดี
แตกพากลางเลยเก้าสามศูนย์เก้าสามศูนย์เนาะ
สวดมนต์แล้วงอกไปเบิ่งอีกที่แตกลงคนละ
อืมครับ
ค่ะ
เขากับเลขฝันพอดีเนาะคุณแม่เนาะอ่ะขอบคุณคุณแม่ครับอ่ะ
เครื่องเลย แม่นแม่นเขาก็เลยคันเลยลูก
ค่ะ
อ่ะขอบคุณพ่อละคุณแม่ครับ
แล้วก็จุดมือวันศีลพร้อมเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ครับ
ค่ะ เปิดให้อีกนะคะคุณแม่
แตก
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งค่ะ
สาวนี้ยังบ่ทันได้พออยู่เนาะเก้าสามศูนย์ยังอยากได้อีกอยู่อ้าว
โอ้ตัวนี้ ตัวนี้แตกนี่มันเป็นเหล่าลงมาเลย
ครับ
ค่ะ
เนี่ยแม่สวดมนต์แล้วมันเลยว่าอั่น
ค่ะขออนุญาตเนาะค่ะ
มันหลุดลงเลยเด้ลูก มันมันไปคนละข้างเลย
อืม แตก
อืม
ผ่าออกเลยผ่าซีกเลย
ออกพาพาพาฉีกเลยพากลาง
ค่ะท่านผู้ชมเห็นเนาะค่ะ
อืมครับ
ไปพาจังซี่เลย
เก้าสามศูนย์เนาะค่ะ ชัดเจนเนาะค่ะ
ครับ
แม่บ่ได้เปิดไฟ
ให้ท่านผู้ชมเพิ่น
แม่สวดมนต์
แคปหน้าจอเนาะค่ะ
ครับ 930
ไว้เบิ่งค่ะ
เข้ากับเลขฝัน
แตกทั้งคาง แตกทั้งกลางพอดีเนาะค่ะ
แตกกลางเลยพา
แตกผ่าซีกเลย
ค่ะ
กลางเลยลูกพา
ค่ะ
ผ่ากลางเลยครับ
กลางแต่แต่ตัวเลขยังยั่งอยู่แม่แนมไปยังยั่งอยู่เดี๋ยวแม่สวดมนต์แล้วมันหักลงไปเลย มันมันมันไปคนละข้างสิเลย
อืม
มันออกไปเลย
อืม
พอแต่สวดมนต์แล้วปุ๊บ
ค่ะ
แม่น
แต่แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ตัวจริงก็คือมันแตกออกเบิดแล้ว
ล้มคนละข้างเลย
แม่น
อืมติ
มันแตกเดียวนี่
ตัวนี้คุณแม่ไทย
ตัวนี้แม่ทายเผาทายไว้แม่เห็นแตกแล้วแม่ยานมันลม
อืม ค่ะ
ครับ
มันก็ลมอีหลี
ค่ะอืม
อืม
ถือว่าเพิ่นให้โชคแล้วเนาะ
อืมแม่
ค่ะ เพราะว่าตรงกันกับเลขฝันนี่ฝันก่อนเนาะค่ะ
แม่น
ฝันก่อน
ฝันก่อนลูก
ค่ะ แล้วก็มาจุดที่หลัง
แม่นจุดที่
ครับ
ค่ะ
หลังลูกแม่จุดที่หลัง
อืมก็ขอให้มาเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นโอ้ยสาธุในเถอะลูกเอ้ย
ค่ะ ค่ะ
จนสิออกพรรษาแล้ว
ครับ
ขอให้มาขอให้ปังค่ะ
ใกล้สิออกพรรษาเนาะคุณแม่เนาะใกล้แล้ว
แม่นแม่น แม่ก็บ่ฮู้คือกันนี่เพิ่นพิจารณาเอาเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
ครับ
สามตัวก็ไปตัดเอาเนาะ
แม่นให้เพิ่น
930ก็
ตัดกลับ
ตัดเอา
ครับ
หมุนเอา
แม่น
93 30 90 ก็ว่ากันไปเนาะ
แม่น
ผู้ใดมักตัวใด
มันมันคือกันเบิดแล้วนะเลขน่ะ
ค่ะเก้าสามสามเก้าเนาะค่ะ
ครับ
แม่น
แล้วก็
ศูนย์
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์ค่ะ
แม่น 033 แม่นลูกแม่น
ตัดกลับหมุนในสามตัวนี้
กะ กะระวังนำแน่ล่ะเอากันไว้นำแน่63น่ะมันมันเพราะว่า
63
แม่ย้านมันกลับหัวกับปัน
เก้ากับหกมันตัวเดียวกันเนาะ
แม่นแม่ย้านมันกลับหัวลูก
ค่ะ ค่ะขอ
ทางที่ดีก็คือกลับ 6336 6006 ก็กลับไว้เลยเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
ค่ะ
กันไว้กัน
แม่นแม่นแม่น
ขอถามอีก
96 ครับ
ว่า
ข้อหนึ่งเนาะค่ะ
ว่าลูก
คุณแม่นี่อายุจักปี
ห่วยห่วย
ตอนนี้
แม่เต็มหกหกสิบเอ็ดแล้วได้ลูกหกสิบเอ็ดสิย่างหกสิบสองแล้วได้บัด
61 อืมครับ
อายุแม่เต็มหกสิบเอ็ดแล้ว
แม่นเต็มนี่มันมันย่างเข้าไปหกสิบสองแล้วปีใหม่น่ะก็หกสิบสองแล้วได้ลูก
ครับ 61 ครับ อืม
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 โอ้ 60 61 เต็มแล้ว ใกล้
แม่น
ปีใหม่นี้ก็60 60 62 เนาะคุณแม่เนาะ
แม่น แม่นแม่น
อืม
อืม ครับ ม. แล้วติ ม. 62 แล้วครับ
แล้ว คุณแม่เกิดพศหยังจำได้บ่
แม่เกิดศูนย์หก
แม่เกิดศูนย์หก
แม่น
เนาะค่ะ เพราะว่า
ไล่เบิ่งติล่ะ
คุณแม่นี่ฝันว่ามีอิหยังมาจับแขนเจ้าของเนาะ
แม่นจับนี่อุ้ยเป็นกาบบ่คือหนอนก็บ่แม่น
เป็นคือแมงบ่งก็บ่แม่นเป็นคือหนอนก็บ่แม่น
แม่ย้านจนสั่นมันจับหนาแบบหนาเลยนี่แขนข้างนี่
ค่ะ
อืม
แม่บ่หลงนี่นี่
ค่ะ
นี่
จับเป็นแผ่นเลยว่าซั่นซะ
เป็นแผ่น
แขนข้าง
แม่ขูดออกว่าซั่น
เอาหยังล่ะขูดคุณแม่
มีดแหล้ว
เอามีดขูดออกเลย
ขูดออกขูดออก
อืม แต่ว่าในความฝันนี่บ่เจ็บบ่ปวด
โอ้ยบ่เจ็บบ่ปวดแม่ตื่นมาที่แม่เก็บ
อืมอืม
ค่ะ เพราะว่าอายุของคุณแม่นี่ก็คือหกสิบเอ็ดปีย่างหกสิบสองเนาะ
แม่น แม่นแม่น
แล้วก็พศเกิดนี่เกิดเกิดพศ
60
ศูนย์หก
ศูนย์หกเนาะค่ะเกิดพศศูนย์หกเธอท่านผู้ชมเพิ่นถามเนาะค่ะ
06 ครับ 606
จ้ะ
เธอเพิ่นอยากได้อายุของคุณแม่ เพราะว่า สาวนิ้งนี่จำได้เนาะค่ะ มี FC เพิ่นเขามาถามเนาะค่ะ คลิปงวดวันที่ 16 กันยาเนาะค่ะ ที่มาตามคุณแม่
อืม อืมแม่นๆแม่นๆๆๆ
มีคลิปเดียวเนาะมาตามคุณแม่ค่ะ เพิ่นถามถึงบ้านเลขที่เนาะค่ะ
อืมอืม
ว่าบ้านเลขที่นี่บ้านเลขที่เท่าใดเนาะค่ะ
62 62ลูก
ก็เลยตอบเพิ่นไปว่า 62 ค่ะเพราะว่าคุณแม่ฝันว่าเอาเงินเสี่ยงไว้
เออ แม่น อืม
ล่ะผัวเก่ามาลักเอาเงินนี่เนาะ
แม่นผัวเก่า
ค่ะ
หือ ตอนผัวเก่าเอาเงินมาให้
เอาเงินมาให้แม่นบอกคุณแม่ค่ะ
แม่นเอาเงินมาให้ลูกเอาเงินมาให้
ค่ะ เพราะว่ามันก็ออกบ้านเลขที่อีหลี 62 เนาะ
แม่นออกบ้านเลขที่ 62
ค่ะแต่ว่าบ่ได้เอาบ้านเลขที่
โอ๊ยเสียดายแรง
ค่ะแต่ว่า FC เพิ่นเขามาถามอยู่ แต่ว่าสาวนิ่งก็ได้ตอบเพิ่นไปเนาะค่ะ
ครับ
จ้ะ
เพิ่นก็อาจสิได้โชคเนาะค่ะอาจสิมีโชคก็ได้เนาะค่ะ
มีโชคครับมีโชค
เลขบ่เข้าเทิงวิ่งเทิงหยังก็บ่ลูก
ครับเอาเลขวิ่งคุณแม่รอบนี้มีบ่ครับ
บ่เข้า อืมฮ้วยแม่ให้เก้ากับสี่ยังว่า
รอบนี้บ่ครับคุณแม่อ่าเก้ากับสี่เนาะ
แม่น คันมักศูนย์ก็ให้เพิ่นเอาศูนย์
อืม
รอบนี้ให้เก้ากับสี่
แม่น
เก้ากับสี่ลองศูนย์ไว้จักหน่อย
แม่น
อ่า
ค่ะ
ลองไว้นำ
เลขวิ่งเลขเด่นคุณแม่เนาะ
แม่น
เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทางของแม่จอยเนาะค่ะในงวดวันที่
ครับ
1 ตุลาคม 2567 นี้ค่ะ
จ้ะ
ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชค มีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขูสุขคนค่ะ
ครับ
จ้ะ
คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมบ่
บ่มีลูกแม่มีเท่านี้ล่ะลูกจ้ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณแม่จอยหลายๆค่ะบ่แพ้แนวทางขอบคุณค่
จ้ะค่ะหวัดดี
ขอบคุณครับ ข
ะ
ค่ะจ้ะหวัดดีค่ะ
อบคุณแม่จอยครับ ครับผมก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของแม่จอยของเราครับงวดวันที่1ตุลาคม 2567 ครับ คลิปแรกงวดวันที่1ตุลาคม 2567 แม่จอยให้มาเป็นตัวเลข 930 930 เป็นตัวเลข 3 ตัวตีจากความฝัน แล้วก็เลขถูกนะครับเนาะตรงกันเลยเพิ่นว่า930 930 ถูกแตกครับท่านผู้ชม 42 91 82 เป็นตัวเลขตีจากความฝันครับผม 61 เป็นอายุของแม่จอย 06 เป็นปีพศเกิดของแม่จอยเนาะครับเนาะบ้านเลขที่กับ62 ครับ เลขวิ่งคุณแม่จอยปัญหามาเก่ากับ4ล่อง6ครับเก่า4ล่อง6ความฝันของแม่จอยเพิ่นฝันครับผมช่วงแรกเนี่ยฝันว่าจักแม่นหยังจักแม่นแมงบงหรือว่ามันปิงเนาะครับเนาะมาจับอยู่แขนแม่จอยเต็มแขนเลยเพิ่นว่าเพิ่นก็แล้วเอามีดขูดออกเนาะครับเนาะขูดออกขูดมีดนี่ออกครับผม หลังจากนั้นแม่จอยเพิ่นก็เลยย่างไปหาแม่โตว่าซั่นเห็นแม่โตนั่งเคี่ยวหมากอยู่กับ พี่สาวแล้วครับผม หรือว่าน้าสาวเนาะครับเนาะนั่งเคี่ยวหมากอยู่แม่โตเพิ่นก็แม่จอยนี่ก็ได้ไปขอเคี่ยวหมากครับผมไปขอเคี่ยวหมาก หลังจากเคี่ยวหมากแล้ว กลับมาบ้านครับผม บัดกลับมาบ้านคุณแม่จอยก็มาเห็นผัวเก่านั่งอยู่เพิ่นว่าครับแม่จอยนี่ก็ได้ด่าผัวเก่านี่ด่าคักแฮงในความฝันเพิ่นว่าครับจักมันด่าหยังเนี่ยแต่ว่าด่าคักแฮงรู้สึกว่าด่าแฮงเพิ่นว่าครับ คุณแม่จอยประกาศบ้านเลขที่มาเนาะครับเนาะ6262ครับเป็นบ้านเลขที่ของแม่จอย 6106 61 นี่เป็นอายุ 06นี่เป็นปีพศเกิดครับเพราะว่าฝันว่ามีแมงบ่งหรือว่าเป็นปิงมาจับอยู่แขนของแม่จอยเนาะครับเนาะคุณแม่จอยเพิ่นก็เอามีดขูดออก 42 91 82 เป็นตัวเลขตีจากความฝัน 093 ตีจากความฝัน แล้วก็093 นี่ตีจากความฝัน 903 นี่เป็นเลขธูปครับเลขธูปที่คุณแม่จอยเพิ่นขอแล้วก็จุดธูปออกมาเป็นตัวเลขตัวเดียวกันครับผมกับตัวเลขที่คุณแม่เพิ่นตีออกมาเนาะครับเนาะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่จอยในคลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมมาไปพิจารณาครับงวดวันที่1ตุลาคม 2567 ครับ คลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคมานร่ำรวยเงินทองสุขุสุขคนครับ คลิปนี้บ่าวทองพูนขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันไหมครับ ขอบพระคุณครับ